เอาละครับ ในโลกของ DeFi ตอนนี้นะครับ บอกเลยว่ากำลังมีสงครามครั้งใหญ่ปะทุขึ้นมาเลย ศึกครั้งนี้เนี่ยคือการชิงบัลลังก์กันระหว่างเจ้าตลาดเดิมอย่าง Hyperliquid กับผู้ท้าชิงหน้าใหม่ที่ โอ้โห มาแรงจนน่ากลัวเลยทีเดียว นั่นก็คือ Aster ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบหมดเปลือกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ใครกันแน่ที่จะเป็นผู้ชนะในศึกครั้งนี้ เริ่มต้นกันด้วยตัวเลขที่เห็นแล้วต้องขยี้ตาเลยครับ หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิด หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คืออัตราการเติบโตของราคาเหรียญ Aster นะครับ แค่แค่ไม่กี่วันหลังเปิดตัวเท่านั้นเอง มันเหมือนกับการจุดระเบิดครั้งใหญ่กลางตลาดเลยแหละครับ เป็นการส่งสัญญาณดังๆเลยว่า เฮ้ย ผู้ท้าชิงคนนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน และไอ้แรงกระเพื่อมครั้งใหญ่นี้เนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ นะครับ แต่ถูกจุดประกายโดยคนคนนี้เลย บุคคลที่น่าจะทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งในวงการคริปโต ก็คือแชงเพงสาว หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ ซี ซี อดีต ซี อี โอ ของ Binance นั่นเองครับ คือแค่ทวีตสั้นๆ ของเขาเนี่ย พร้อมกับรูปภาพแพลตฟอร์ม Aster นะ แค่นั้นแหละครับ ก็เพียงพอที่ทำให้ทั้งตลาดลุกเป็นไฟได้เลย แล้วนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาคุยกัน โอเค แต่ก่อนที่เราจะไปดูตัวผู้ท้าชิงกันแบบเต็มๆนะครับ เรามาทำความรู้จักกับแชมป์คนปัจจุบันกันก่อนดีกว่า ก็คือ Hyperliquid นั่นเองครับ เรียกได้ว่าเป็นผู้นำที่ครองตลาดการเทรดแบบ Perpetual บน DEX มาอย่างยาวนานเลยทีเดียว แล้ว Hyperliquid คืออะไร ถ้าจะอธิบายแบบง่ายๆเลยนะ มันก็คือ Decentralized Exchange หรือ DEX ที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆ แล้วที่เจ๋งคือเขาสร้างขึ้นบน Layer วัน Blockchain ของตัวเองเลยนะครับ จุดเด่นของเขาเลยก็คือการให้บริการเทรดสัญญาณที่เรียกว่า Perpetual Futures โดยเฉพาะเลย ซึ่งแน่นอนว่าเป็นที่นิยมสุดๆ ในหมู่นักเทรดอยู่แล้ว แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้ Hyperliquid ขึ้นมาเป็นผู้นำตลาดได้ คือลองมาดูจุดเด่นของเขากันนะครับ อย่างแรกเลยคือการที่เขาสร้าง Layer วัน Blockchain ของตัวเองเนี่ย มันทำให้ได้ทั้งความเร็วที่สูงมาก และค่าธรรมเนียมที่ต่ำมากๆ จุดนี้สำคัญนะคะ เพราะมันช่วยแก้ปัญหา slippage ที่แบบน่ารำคาญสำหรับนักเทรดได้ดีมากเลย ยังไม่หมดนะครับ เขายังมีฟีเจอร์เด็ด ๆ อย่าง Vaults ที่เราสามารถ Copy Trade กลยุทธ์ของเทรดเดอร์เก่ง ๆ ได้แบบง่าย ๆ เลย แล้วทั้งหมดนี้เนี่ยทำงานอยู่บนสถาปัตยกรรมที่ทรงพลังมาก รองรับธุรกรรมได้ถึง สองแสน รายการต่อวินาทีเลยทีเดียว เยอะมากนะครับ ความแข็งแกร่งของ Hyperliquid นี่มันชัดเจนมากครับ ดูจากตัวเลขนี้ก็ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์นั่นคือส่วนแบ่งตลาดที่เขากินรวบไปนะครับ จากปริมาณการเทรด Perpetual ทั้งหมดบน On-chain เลยนะ คือเรียกได้ว่าเป็นเจ้าตลาดตัวจริงเสียงจริงเลยล่ะครับ และแล้วก็ถึงเวลาของผู้ท้าชิงที่น่าจับตามองที่สุดในตอนนี้ Aster ครับ คือการปรากฏตัวของเขาเนี่ยมันไม่ใช่แค่การเปิดตัวโปรเจกต์ใหม่อะไรแบบนั้นนะ แต่มันคือการประกาศสงครามเพื่อท้าชิงบัลลังก์กันแบบตรงๆเลย แล้วพลังที่อยู่เบื้องหลัง Aster เนี่ย ขอบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริง ๆ เพราะว่าเขาได้รับการสนับสนุนจาก Y C Labs ซึ่งถ้าใครตามข่าวก็จะรู้ว่ามันก็คือ Binance Labs เดิมนั่นแหละค่ะ แล้วยังไม่พอนะ ยังได้รับการสนับสนุนจาก C Z อีกด้วย มันก็เลยทำให้หลายคนมองตรงกันว่า เฮ้ย นี่มันไม่ใช่แค่โปรเจกต์ใหม่ธรรมดาธรรมดาแล้วล่ะ แต่มันคือหมากกลยุทธ์ที่สำคัญมาก ๆ ที่เดินออกมาจากอาณาจักรของ Binance เลย และนี่คือไม้เด็ดของ Aster เลยครับ กับโมเดลที่เขาเรียกว่า Trade and Earn คือต้องเข้าใจก่อนว่าปกติแล้วเนี่ย เวลาเราเทรดใน DEX นะครับ เงินค้ำประกันหรือที่เราเรียกว่า collateral เนี่ย มันก็จะถูกวางไว้นิ่ง ๆ เฉย ๆ ไม่ได้สร้างผลตอบแทนอะไรขึ้นมาเลย แต่ Aster ครับ เขาเข้ามาพลิกเกมตรงนี้เลย เขาอนุญาตให้เราใช้สินทรัพย์ที่มันสร้างผลตอบแทนได้อยู่แล้ว อย่างพวก S B N B เนี่ย เอามาเป็นเงินค้ำประกันได้เลย นั่นหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าเงินทุนก้อนเดียวกันของเราเนี่ยสามารถทำงาน สอง อย่างได้พร้อมกันเลย คือทั้งค้ำประกันการเทรดแล้วก็ยังสร้างผลตอบแทนจากการ staking ไปด้วยในเวลาเดียวกัน นอกจากไอ้โมเดล Trade and Earn เมื่อกี้นะครับ คลังอาวุธของ Aster เนี่ยยังน่ากลัวมาก ๆ เลย เริ่มจากอะไร เริ่มจาก leverage ที่ให้มาแบบโอ้โห พันหนึ่ง เท่าบน B T C กับ E T H นะครับ อันนี้คือดึงดูดนักเทรดสายซิ่งสายเสี่ยงโดยเฉพาะเลย แล้วยังมีฟีเจอร์อย่าง Hidden Orders ที่เข้ามาช่วยแก้ปัญหาการ front running ด้วย ที่สำคัญไปกว่านั้นคือ เขายังเปิดให้เทรดหุ้นดัง ๆ อย่าง Tesla หรือ Apple ในรูปแบบ Tokenize ได้อีกต่างหาก คือเรียกว่าจัดเต็มมาทุกอย่างทุกฟังก์ชัน เพื่อดึงดูดผู้ใช้งานจริง ๆ พอเห็นแบบนี้แล้วก็ต้องบอกว่าการต่อสู้ครั้งนี้มันไม่ใช่แค่การแข่งขันทางธุรกิจธรรมดาธรรมดาแล้วแหละครับ แต่มันคือกลยุทธ์ที่ถูกคำนวณมาอย่างดีจากยักษ์ใหญ่ในวงการ ซึ่งนักวิเคราะห์เขาเรียกกลยุทธ์นี้ว่า The Binance Playbook หรือตำราพิชัยสงครามของ Binance นั่นเอง ใช่ครับ นักวิเคราะห์เขาเชื่อกันว่าสิ่งที่ Aster กำลังทำอยู่ตอนนี้เนี่ย มันคือการเดินเกมซ้ำรอยเดิมเป๊ะๆเลย เป็นกลยุทธ์ที่ Binance เคยใช้มาก่อน เพื่อลดทอนอำนาจของคู่แข่งที่กำลังครองตลาดอยู่ในตอนนั้น มันไม่ใช่ครั้งแรกจริง ๆ ครับ ที่เราเห็นกลยุทธ์แบบนี้ ลองย้อนกลับไปปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตอนนั้นเนี่ย Uniswap กำลังรุ่งเรืองสุด ๆ บน Ethereum และจู่ๆ Binance ก็ออกมาสนับสนุน PancakeSwap ซึ่งเอาจริง ๆ ก็เหมือนเป็นร่างโคลนของ Uniswap เลย แต่ไปทำงานอยู่บน B N B Chain ที่ทั้งเร็วกว่าและถูกกว่ามาก ผลลัพธ์เป็นยังไงครับ PancakeSwap ดึงส่วนแบ่งตลาดไปได้แบบมหาศาลเลย และตัดภาพมาที่ปัจจุบันสิครับ ภาพเดิมเป๊ะๆกำลังฉายซ้ำเลย กับ Aster ที่ได้รับการหนุนจาก Binance เพื่อมาท้าชิงกับ Hyperliquid โดยตรง คำถามคือ ประวัติศาสตร์มันกำลังจะซ้ำรอยเดิมหรือเปล่า แน่นอนครับ เหรียญมีสองด้านเสมอ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ เพื่อให้เราได้มุมมองที่ครบถ้วนจริง ๆ เนี่ย เราต้องมาส่องดูสัญญาณอันตราย หรือ red flags แล้วความเสี่ยงที่สำคัญสำคัญของทั้งสองแพลตฟอร์มนี้กันบ้าง เริ่มกันที่ฝั่งเจ้าตลาดกันก่อนเลย คำถามสำคัญก็คือ Hyperliquid เนี่ย มัน decentralized และปลอดภัยจริง ๆ หรอ คือความเสี่ยงของ Hyperliquid เนี่ยมีหลายจุดที่น่ากังวลเหมือนกันนะครับ ประเด็นที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือเรื่องโค้ดที่เป็น closed source แปลง่ายๆก็คือไม่มีใครจากข้างนอกสามารถเข้าไปตรวจสอบโค้ดเพื่อดูความปลอดภัยได้เลย อันนี้น่ากลัวนะ นอกจากนี้การมี validator แค่ประมาณ สิบหก รายเนี่ย มันก็ทำให้เกิดคำถามโตๆเรื่องการรวมศูนย์อำนาจได้เหมือนกัน และที่สำคัญที่สุดเลยคือ เขาเคยมีประวัติการแทรกแซงจากส่วนกลางมาแล้วนะครับ โดยไประงับบัญชีผู้ใช้ในเหตุการณ์เหรียญเจลีเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ซึ่งการกระทำแบบนี้มันขัดกับหลักการ decentralization หรือการกระจายศูนย์แบบเต็มๆเลย อีกความกังวลเรื่อง closed source เนี่ย มันรุนแรงถึงขนาดที่ว่ามีผู้ใช้งานใน Reddit คนหนึ่งเขาบอกไว้เลยนะว่า นี่เป็น red flag ใหญ่มากสำหรับผมเลย มันก็ไม่ต่างอะไรกับ ซี เอ็กซ์ หรือ Centralized Exchange หรอก แต่มีความเสี่ยงที่จะโดน rug pull สูงกว่าด้วยซ้ำ โอ้โห พูดกันแรงขนาดนี้เลย โอเค นั่นคือฝั่งแชมป์ แล้วฝั่งผู้ท้าชิงอย่าง Aster ล่ะ มีความเสี่ยงอะไรซ่อนอยู่บ้าง เรามาดูกันครับ ทางฝั่ง Aster ก็บอกเลยว่ามีความเสี่ยงที่น่าเป็นห่วงไม่แพ้กันเลย เรื่องแรกเลยก็คือไอ้ leverage ที่สูงลิ่วถึง พันหนึ่ง เท่าเนี่ย มันคือดาบสองคมนะครับ มันเพิ่มความเสี่ยงให้เทรดเดอร์สามารถถูก liquidate ได้ในพริบตาเดียวเลย แต่ที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้นคือ ข้อมูล on chain มันฟ้องครับว่า มีแค่ประมาณ หก wallet เท่านั้น ที่ควบคุม supply เหรียญไปแล้วกว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่คือความเสี่ยงระดับมหาศาลเลยนะต่อการปั่นราคา ยังไม่หมดครับ กลไก stablecoin ของแพลตฟอร์ม ก็ยังต้องไปพึ่งพิง Binance อยู่ดี ซึ่งมันก็คือการเพิ่มความเสี่ยงจากส่วนกลางเข้ามาอีกชั้นหนึ่งอยู่ดี โอเค จากทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันชัดเจนเลยว่าสงครามครั้งนี้ มันมีอะไรมากกว่าแค่การแข่งขันธรรมดา และมันกำลังจะกลายเป็นตัวกำหนดทิศทางอนาคตของวงการ decentralized exchange เลยก็ว่าได้ มันไม่ใช่แค่การต่อสู้เพื่อแย่งชิง volume การเทรดกันแล้วล่ะครับ แต่มันคือการปะทะกันทางความคิด หรือทางปรัชญาเลยก็ว่าได้ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย ความหมายที่แท้จริงของคำว่า decentralization performance และการปกป้องผู้ใช้งานในโลกของ DeFi เนี่ย หน้าตาของมันควรจะเป็นยังไงกันแน่ พอเราเอาทั้งสองแพลตฟอร์มมาวางเทียบกันแบบนี้ จะเห็นความแตกต่างทางปรัชญาที่ชัดเจนมากเลยครับ Hyperliquid เนี่ยเขาเลือกเส้นทางของ performance หรือประสิทธิภาพสูงสุด แต่ก็ต้องแลกมากับความโปร่งใสที่น้อยลง ในขณะที่ Aster นะครับ เลือกเส้นทางของ Capital Efficiency หรือประสิทธิภาพของเงินทุน แต่ก็ต้องเอาตัวเองไปผูกกับระบบนิเวศที่แข็งแกร่งของ Binance แล้วสิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ ทั้งสองแพลตฟอร์มเนี่ย ต่างก็ถูกตั้งคำถามเรื่องการกระจายศูนย์เหมือนกัน แต่มาจากคนละสาเหตุ ฝั่งหนึ่งมาจากโครงสร้างที่มันปิดทึบตรวจสอบไม่ได้ ส่วนอีกฝั่งก็มาจากการที่ต้องพึ่งพิงอำนาจจากส่วนกลางนั่นเองครับ และสุดท้ายนี้มันก็เหลือคำถามสำคัญที่น่าขบคิดทิ้งท้ายไว้ครับว่า ในสงครามเพื่อชิงความเป็นใหญ่ของ DEX ครั้งนี้ ผู้ชนะจะเป็นฝ่ายที่มีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าที่สุด หรือจะเป็นฝ่ายที่มีระบบนิเวศที่แข็งแกร่งและทรงพลังที่สุด หรือมันอาจจะเป็นปัจจัยอื่นที่เรายังคาดไม่ถึงกันแน่ นี่คือสิ่งที่พวกเราทุกคนในวงการต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ